วันนี้เราจะมากินกุ้ง
กุ้งกระทอดกระเทียม
โอ
เทียมกัน
กับ้ผัดกะเพราปลาหมึก
ปลาหมึก นี่นะคะ ไอ้เกียม
เยี่ยม
เห็นพี่แอนน้องออมกินแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูวิธีการทำกะเพราปลาหมึกสูตรทำเองง่ายๆรสจัดรสแซ่บเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องนำปลาหมึกมาล้างนะคะ หลายน้ำหน่อย แช่เกลือแล้วก็ มะนาว ถ้ามีมะนาวสดจะดีเลยนะคะ ล้างให้สะอาดจากนั้นเราก็พักไว้ก่อน แล้วก็นำกระเทียมตามกับพริกโขลกๆจากนั้นใส่กระทะนำมาผัดให้เข้ากันนะคะ เราก็จะได้กลิ่นหอมของพริกและกระเทียมนำมาแล้ว จากนั้นก็นำกระเพราที่ล้างไว้นะคะ ใส่ลงไปในกระทะ ใส่น้ำปลา มีน้ำปลา น้ำตาลนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊ว ที่ขาดไม่ได้อะไรนั่นนั่นก็คือนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ แป๊บเดียวใช้เวลาไม่นาน อย่าทำนานมากปลาหมึกมันจะเหี่ยวนะคะ จะไม่ไม่น่ากิน เสร็จแล้ว น่ากินไหมล่ะคะ ต้องแซ่บจัดจัด